สวัสดีครับ ตอนนี้ช่วงบ่ายแล้วนะครับผม ผมจะไปรับพาสปอร์ต ที่ธัญญาปาร์คนะครับ พอดีผมใส่ไอ้นี่มาครับ คือไม่รู้ว่าเอวผมมันอยู่ตรงไหนนะครับผม <laughs> ผมก็เลยใส่ไว้ตรง ตรงพุงเนี่ยแหละครับ น่าจะเป็นเอวของผมนะ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ธัญญาปาร์คแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงมั้งน่าจะบ่ายโมงนะครับผม ผมได้รับ โฟกัสหน่อย ได้รับพาสปอร์ตมาเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคิดว่าจะไปเดินเล่นต่อแถว ซีคอนสแควร์นะครับ โอ้โห คิดตั้งนานนะครับ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้ว เย้ เสร็จไปอีกหนึ่ง job นะครับผม ก็เดี๋ยว <coughs> ไปหาของหวานกินที่ซีคอนสแควร์นะครับน่าจะเป็นพวกโดนัทเหรอครับ ตอนนี้ผมมากินโดนัทสโตร์ที่ ดันกินโดนัทนะครับผม ดันกิน ได้กาแฟมาแล้วครับ กินกับโดนัทนะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวพักสักครู่นะครับผมดูของเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอเคครับได้ของมายังไม่ได้ซื้อแต่ว่า เล็งๆไว้นะครับถ่ายรูปไว้แล้วก็เดี๋ยวไป research ว่า ของมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค หมูทดลองกลับมาถึงบ้านแล้วครับผมตอนนี้น่าจะสักสองทุ่ม จะครึ่งมั้งสองทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยครับกำลังตัดต่อ วิดีโอของวันนี้อยู่ก็คือเนี่ยแหละที่จะถ่ายอยู่เนี่ย คือถ่ายไปแล้วยังยังสั้นอยู่นะครับผมก็เลยเพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็คือมาคุยกันนิดนึงครับเดี๋ยวผมตอนแรก ผมบอกไปว่า จะไลฟ์ตอนห้าทุ่มนะครับแต่ว่าถ้าผมเสร็จไอเนี่ยเมื่อไหร่นะครับเสร็จ edit เมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยว ผมจะไลฟ์เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมมี สองเรื่องยังหลอง <laughs> อีกสองเรื่องเนี่ย ยังเหลืออยู่นะครับต้องทำนะครับก็คือ นั่นแหละ <laughs> task task T A S K ภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวขอเช็คไป search มาแล้วเขาเขียนว่างานอ่ะ ไม่ใช่อ่ะ มันเป็น task task ก็คือ T A S K ครับ ไม่รู้แปลอะไรนะครับ มันเหลืออยู่สอง task ที่วันนี้ต้องทำให้เสร็จนะครับ ผมตั้งไว้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าวันนี้ต้องเสร็จนะครับ ซึ่งมันเหลืออยู่ ถ้าผมไปไลฟ์ตอนห้าทุ่มเนี่ยมันไม่จบแน่นะครับ ก็เลยคิดว่าจะเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะครับผม โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีพรุ่งนี้กับหมูทดลองนะครับผม วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
Get up! Get up! Get up! Get up!